วิธีการวัดว่าเราจะเป็นครูดีหรือไม่ดีเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงที่ว่าเรามาเป็นครูดีไม่มีอบายมุขแต่เรายังกลายเป็นคนดีกับคนไกลตัวแต่มักจะเป็นคนชั่วกับคนใกล้ชิด จริงไม่จริง
การทำบุญในในความหมายที่เข้าใจคือเป็นการทำความดีค่ะ
ทำความดี
ทำความดีเราได้บุญแล้วค่ะ
การให้ค่ะ ให้ไปแล้วเรารู้สึกสบายใจ แล้วก็ผู้รับก็มีความสุขค่ะ
ทำมาจากใจแล้วก็ เป็นการที่เราไม่เดือดร้อนนะคะ
ต้องเป็นไปเพื่อการลดละกิเลสจึงจะได้ชื่อว่าเป็นบุญ
โรงเรียนบ้านลาแลค่ะ
ตำบล
ตำบลบาละ อำเภอกาบังค่ะ
จังหวัด
ยะลาค่ะ
อโมทนาสาธุกับครูด้วยนะเป็นผู้บริหารใครๆในโลกล้วนเป็นครู ดีชั่วเชิญชมดูอย่างได้ เขาดีจุงเชิดชูชมชื่นเขาชั่วจงดูไว้อย่าได้ทำตาม
นี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่รอบเมืองไทย หวังสิ่งเดียวคือขอให้ เด็กของไทยในพื้นธานี ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสี ครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตรากตรำมา